กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของ Most News แล้วนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้ค่ะเรามีสกู๊ปดีๆนะคะที่ทีมข่าว Most News ของเราได้ไปจัดทำมาเพื่อคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ได้บอกไปเมื่อเบรกที่แล้วนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงกุ้ง
ฮะ ใช่ครับ
กับปัญหาโรคกุ้งตายด่วนหรือว่าโรค EMS นั่นเองนะคะมีความร่วมมือเกิดขึ้นจากหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการจัดอบรมในโครงการดังกล่าวขึ้นนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงนี้ค่ะกับ MOST ISSUE
พอพูดถึงเรื่องของกุ้งนะครับหลายๆท่านก็คงจะมองในมุมที่แตกต่างกันถ้าหากว่าเราเป็นผู้บริโภคเราก็คงจะเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่นี่จะมีกุ้งสดๆมานะฮะในช่วงที่อากาศดีๆ
ค่ะ ค่ะ
การทานอาหารทะเลนี่ถือว่ามีความสุขมาก
โอ้โหมีความสุขมากค่ะอาจารย์ยิ่งได้ทานแบบกุ้งที่มาแบบสดๆเลยเนี่ยนะคะถึงว่ากำลังมีชีวิตอยู่นะอาจจะดูโหดไปสักเล็กน้อยนะคะอาจารย์แต่ว่ามันจะอร่อยจริงๆ
ใช่ อ๋อ ใช่ ครับ ใช่ครับหลายคนก็คงชื่นชอบแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับที่บริโภคกุ้งเป็นประจำต่างประเทศนี่เขาก็ชื่นชอบกุ้งแช่แข็งของไทย
นะคะ ค่ะ ค่ะ อืม อาใช่ค่ะ
นะฮะและที่ผ่านๆมานั้นเราก็มีการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาในการเพาะเลี้ยง
ค่ะ
แต่ปัญหาหนึ่งที่เจอมานั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของกุ้งนี่แหละครับ
อืมค่ะ
นะครับโรคอื่นๆนี่เรียกว่าพอรับมือไหวแต่ว่าพอมาเป็นโรคกุ้งตายด่วนหรือว่า
ค่ะ
EMS
ค่ะ
เป็นปัญหาใหญ่มากเลย
ค่ะคือบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออก เอ๊ะทำไมต้องมีการตั้งชื่อว่า EMS
ครับ
ก็เปรียบเสมือนกับเวลาที่เราจะส่งของหรือว่าส่งพัสดุใช่ไหมคะอาจารย์อยากจะส่งแบบรวดเร็วนะคะไปถึงเร็ว
โอ้ฮะ ฮะ
โรคนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
เออ
EMS ก็ตายเร็ว
ครับ
ตายแบบเร่งด่วน ตายพร้อมกันหมดเลย
ใช่ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าหากว่าเราแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ได้ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะเสียหายมหาศาลในต่างประเทศนั้นเขาจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับตั้งแต่กระบวนการในการเลี้ยงตั้งแต่ต้นทางนะครับจนกระทั่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับการส่งออกไปที่ประเทศของเขาเขาจะมีการตรวจสอบย้อนกลับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาค้นพบว่ากุ้งจากประเทศใดๆก็ตามแต่ในตลาดนั้นมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรค
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตีกลับเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วยังไงฮะสำหรับพี่น้องเกษตรกรก็ต้องแบกรับภาระความเสี่ยงแบบนี้
ค่ะ
นะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงเข้ามาแก้ปัญหาเห็นบอกว่ากว่าที่จะหาคำตอบหรือวิธีการในการป้องกันและแก้ไขโรคตายด่วนได้นี่เหนื่อยและใช้เวลานานพอสมควร
เนี่ยแหละค่ะถึงเป็นที่มานะคะของสกู๊ปที่ทีมข่าวของเราได้ไปจัดทำมาให้คุณผู้ชมมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะเพราะว่าบอกข้อมูลสักเล็กน้อยละกันค่ะเพราะว่าทางด้านของสวทชนะคะโดยไบโอเทคค่ะมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการตรวจวินิจฉัยแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของโรคกุ้งตายด่วนหรือว่า
อืม ใช่ครับ ครับ ฮะ
EMS นะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่วิธีการตรวจวินิจฉัยแบคทีเรีย สาเหตุของโรคกุ้งตายด่วน โดยวิธีที่มีชื่อว่า PCR ค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้กับทั้งนักวิชาการผู้ที่สนใจนะคะ
ครับ
วิธีการตรวจโรคค่ะ ได้มาเรียนรู้วิธีการแล้วก็รวมไปถึงมาแลกเปลี่ยนข้อสงสัยต่างๆ ร่วมกันอีกด้วยนะคะ โดยไปร่วมกับนักวิจัยจากไบโอเทคนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาวิธีการตรวจดังกล่าวขึ้นมานั่นเองค่ะ
ครับ กำลังจะบอกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการที่ค้นคว้าหาวิธีการในการป้องกันและแก้ไขโรคตายด่วนหรือ EMS ของกุ้งนั้นปรากฏว่าเป็นความร่วมมือของหลายๆภาคส่วน
ค่ะ ค่ะ
และมันก็จะดีตรงที่ว่าพอช่วยกันแบบนี้และสามารถแก้ปัญหาได้มันก็จะกลายเป็นสูตรของการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นประเทศของเราหรือว่าเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆที่เลี้ยงกุ้งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะพอแก้ไขปัญหาได้แล้วนะคะแน่นอนว่าอันดับหนึ่งเลยคนที่จะต้องยิ้มหน้าบานก็คือพี่น้องเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงกุ้งนะคะผล่ผลิตที่ได้นะคะก็จะเพียงพอนำไปส่งออกนะคะสู่ตลาดต่างประเทศรวมถึงในประเทศของเราด้วยนะคะเงินก็กลับเข้ามาในกระเป๋าของพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องเกษตรกรนี่แหละ
ฮะ ครับ ใช ใช่ฮะ อืม ใช่ครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับตอนนี้ถ้าหากว่าใครจะบริโภคกุ้งก็บอกได้เลยว่าสบายใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่ากุ้งที่ออกมาจากแต่ละฟาร์มนั้นในกรณีของปัญหาโรคEMS
ค่ะ
ที่หรือว่ากุ้งตายด่วนนั้นตอนนี้เรียกว่ามีวิธีการแก้ไขและสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือหาวิธีการในการป้องกันเพราะว่าตัวแบคทีเรียสำคัญตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่ารู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนอะไรอย่างไรและมีมาตรการมีวิธีการ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในการที่จะจัดการกับมันตั้งแต่ตอนต้นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกุ้งก็ยังอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็กลายมาเป็นอาหารจานอร่อยของหลายๆท่านได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นข่าวที่ดีมากๆเลยนะคะก็ไปติดตามรายงานชิ้นนี้กันได้เลยค่ะ
อืม
จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ก็คือคุณณัฐพลสุขสิริพรนะคะ รายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันจากกับสกู๊ปดีๆชิ้นนี้ไปติดตามกันค่ะ
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือไบโอเทค ได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ขึ้นมาครับ ในหัวข้อการตรวจวินิจฉัยแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคกุ้งตายด่วนหรือโรค EMS ครับผม ซึ่งการประชุมปฏิบัติการครั้งนี้ครับ เป็นการเผยแพร่วิธีและองค์ความรู้ในการตรวจวินิจฉัยหาแบคทีเรียโรคกุ้งตายด่วนหรือโรค EMS ครับ และในครั้งนี้นะฮะก็ยังได้มีการแลกเปลี่ยนข้อสงสัยครับผมรวมถึงแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับทีมนักวิจัยของ ไบโอเทค ที่ได้มีการพัฒนาการตรวจสอบวิธีนี้ขึ้นมาครับ อุตสาหกรรมกุ้งไทยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากโรคกุ้งตายด่วน ส่งผลให้ผลผลิตกุ้งลดลงถึง 50% โดยในปี 2556 ที่ผ่านมา มีผลผลิตลดลงเหลือประมาณ 270,000 ตันเท่านั้น ในขณะที่ภาพรวมของผลกระทบจากการระบาดของโรค EMS ในอีกหลายประเทศ ทำให้การผลิตกุ้งเลี้ยงของโลกลดลงประมาณ 11% ปัญหาโรค EMS สร้างผลกระทบต่ออุตสาหกรรมกุ้งเป็นอย่างมาก ทั้งต่อเกษตรกรและอุตสาหกรรมการส่งออก ส่งผลให้ผู้นำเข้าเริ่มหากุ้งจากประเทศอื่นทดแทน และผู้เลี้ยงเองก็ไม่มีความมั่นใจในการลงกุ้ง แต่อย่างไรก็ตามทุกภาคส่วนได้พยายามแก้ไขปัญหากันอย่างเต็มที่ เพื่อหาแนวทางในการจัดการโรคกุ้งตายด่วน ทั้งการจัดการด้านการเลี้ยง การอนุบาลลูกกุ้งก่อนปล่อยลงเลี้ยง การใช้จุลินทรีย์เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมให้สมดุล และการจัดคุณภาพน้ำและพื้นบ่อ รวมถึงการให้อาหารอย่างเหมาะสม
ในช่วงปี 2556 ที่ผ่านมานะครับ ยอดการส่งออกกุ้งของประเทศไทยเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่ง ถือว่ามีความเสียหายหลายแสนล้านบาทนะครับ ที่ทำให้ ผลิตผลของเราน้อยลงเนี่ยต้นเหตุเนี่ยเกิดจากกุ้งตัวเล็กๆเนี่ยมันตายมากนะครับ โรคนี้ก็เลยมีชื่อเรียกว่าโรคตายด่วนนะครับหรือ EMS การแก้ปัญหาโรคกุ้งตัวเล็กๆที่มันตายกันเยอะมากนี่นะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะต้องใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาแก้ไข แต่ก็เป็นความโชคดีของประเทศไทยนะครับที่ทีมนักวิจัยในศูนย์ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีชีวภาพกุ้งที่สวทช.ตั้งขึ้นกับมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย ได้หาวิธีการ ที่จะตรวจเชื้อแบคทีเรียที่เกี่ยวข้องนะครับที่เรามีชื่อเรียกย่อๆว่าวิบริโอพาราเนี่ยนะครับ เชื้อนี้เนี่ยขณะนี้สามารถที่จะ ตรวจได้เรียบร้อยแล้วเราก็ได้เปิดเผยวิธีการพร้อมทั้งลำดับเบสของชีวภาพที่เกี่ยวข้อง ให้กับบุคคลทั่วไปนะครับแล้วก็ศูนย์ตรวจต่างๆของกรมประมงแล้วก็ของกระทรวงวิทย์เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะช่วยเกษตรกรได้ ในการประชุมสัมมนาในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการอบรมนะครับแล้วก็แก้ปัญหาคุณภาพของการตรวจทดสอบของผู้ที่ทำงานทางด้านนี้ทั่วประเทศเลยนะครับ มาทำให้ประสิทธิภาพในการช่วยในการตรวจสอบเชื้อแบคทีเรียนี้ได้ดีขึ้นนะครับ วิธีการที่ทำขึ้นนี้เนี่ย ก็จะช่วยให้เกษตรกรซึ่งมีข้อสงสัยว่าลูกกุ้งที่จะปล่อยลงไปในบ่อเนี่ย มัน มีเชื้อนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ยหากมีนี่นะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี้ยงเสียเงินเลี้ยงแล้วก็ในที่สุดขายไม่ได้นะครับก็จะเป็นการลดปัญหา ก็ความพยายามอันนี้เนี่ยนะครับก็จะ ช่วยให้ยอดส่งออกกุ้งของปี 57 เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องไม่ต่ำไปกว่าปีที่แล้วนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคาดว่าปีนี้คงจะแย่กว่าเดิมอีกเยอะเลยครับแล้วก็เป็นความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศ ก็นับว่าเป็นการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อภาคเศรษฐกิจครับ
ทางด้านดร.พุทธ ส่องแสงจินดา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเล กรมประมง เปิดเผยว่า ในส่วนของการแก้ไขปัญหา กรมประมงได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน โดยจัดทำแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหา การป้องกันและการควบคุมโรคระบาดให้เกิดเป็นรูปธรรม โดยกรมประมงมีการจัดเครือข่ายอาสาในการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาโรคที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เพิ่มการให้บริการในการตรวจวินิจฉัยโรคกุ้งทะเลแก่เกษตรกร รวมถึงการทำงานร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมทั้งจัดทำคำแนะนำวิธีเบื้องต้นในการปฏิบัติงานที่ดีให้กับโรงเพาะฟักกุ้งทะเล และเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งในบ่อดิน รวมทั้งจัดทำมาตรฐานลูกกุ้ง และทำงานวิจัยเพื่อค้นหาปัจจัยที่เป็นต้นเหตุสาเหตุของการระบาดโรคกุ้ง EMS และเร่งทำความเข้าใจให้กับเกษตรกรในทุกพื้นที่ เพื่อเป็นการปรับปรุงกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน เพื่อลดความสูญเสียต่อเนื่องจากการระบาดของโรค การจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ นอกจากการบรรยายสรุปสถานการณ์และแนวทางการแก้ไขปัญหากุ้ง EMS และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโรค EMS ในปัจจุบันแล้ว ยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมอบรมฝึกปฏิบัติการจริง อาทิเช่น วิธีการเก็บตัวอย่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ การเก็บตัวอย่างอาหารสด รวมถึงวิธีการตรวจแบคทีเรียสาเหตุของกุ้งตายด่วน โดยวิธีทาง PCR และการอ่านผลจากตัวอย่างสไลด์กุ้งตายด่วน เพื่อนำไปใช้ตรวจคัดกรองลูกกุ้ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้ง โดยหวังจะช่วยลดการติดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรค EMS ได้อีกทางหนึ่ง สำหรับวิกฤตการณ์โรค EMS ในครั้งนี้ครับผม ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่จะทำให้วงการอุตสาหกรรมกุ้งของไทยเรา ปรับเปลี่ยนทัศนคติและวิธีการดูแลเลี้ยงกุ้งครับผม และด้วยเทคนิคการตรวจวินิจฉัยโรค EMS ในครั้งนี้ครับ ที่พัฒนาโดยศูนย์ไบโอเทคและหน่วยงานพันธมิตรนี้ครับผม เป็นการเพิ่มศักยภาพในการตรวจติดตามและการควบคุมโรค EMS นี้ขึ้นครับ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับประเทศไทย ในการเรียกคืนความเชื่อมั่นให้ผู้นำเข้าและส่งออกให้ดีขึ้น และเป็นกุ้งที่มีคุณภาพของไทยในอนาคตต่อไปครับ
ดังนั้นนะครับเรื่องราวนี้สกู๊ปนี้จะบอกกับคุณผู้ชมเลยครับว่าปัญหาหลาย ๆ ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
อุตสาหกรรมและหลากหลายนั้น วิธีการที่จะแก้ไขนั้นมีหลากหลายหนึ่งในวิธีการที่แก้และได้ผลนะฮะคือเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปช่วย
ใช่แล้วค่ะ
ได้ผลจริงๆ
ก็หมดเวลาแล้วนะคะกับข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับ MOST NEWS ค่ะอาจารย์วิชัยดิชานิสนาพร้อมกับทีมข่าวของเราทุกคนนะคะกับ MOST NEWS ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่านแฟนเพจ ภาพยนตร์เรื่อง The Amazing Spider-Man 2 วายร้ายตัวใหม่มีพลังวิเศษอะไร MN1 อัคคี MN2 ไฟฟ้า เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 พร้อมแสดงความคิดเห็น ส่งผ่านทาง www.facebook.com/mostnewpsi246 ผู้ที่ตอบถูกและแสดงความคิดเห็นได้โดนใจทีมงาน จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์2ที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่ง2ใบจำนวน 2 รางวัล